เจ้าหญิงกับกระเป๋าเดินทาง คริสติน่า เจ้ามองหน้าต่างมานานแล้วนะ เป็นชั่วโมง คิดอะไรอยู่เหรอ
ข้าหมดหนทางน่ะท่านพ่อ ข้ารักท่าน แล้วก็อาณาจักรมาก แต่ว่าข้าทนที่จะทนใส่เสื้อผ้าหรูๆ และทำตัวเป็นเหมือนหุ่นรูปปั้นแบบนี้ไม่ได้ ข้าต้องการเจตนารมณ์ เราไม่มีนางฟ้านำทางเหรอ ที่ช่วยทำให้เราหาโชคชะตาที่แท้จริงน่ะ
พูดอะไรนะ เจ้ามีโชคชะตาเป็นเจ้าหญิง นี่คือหน้าที่ของเจ้า ชะตาของเจ้า
มันไม่ใช่โชคชะตาหรอกท่านพ่อ ข้าต้องการอะไรมากกว่าตำแหน่ง ข้าอยากจะให้ท่านเข้าใจ
พอเลย พรุ่งนี้เจ้าจะได้รับมงกุฎอย่างเต็มตัว ชีวิตเจ้าจะเปลี่ยนไป เจ้าจะเข้าใจเอง พักผ่อนไปก่อนนะตอนนี้ และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของคริสติน่า เจ้าหญิงที่มีพรสวรรค์แต่แสนเศร้า เธอมีสมบัติทุกอย่างในโลก แต่หัวใจของเธอยังขาดหายอะไรไป คริสติน่านั้นไม่ยอมที่จะติดอยู่ในกรงทอง
ขอโทษด้วยท่านพ่อ วันหนึ่งท่านจะเข้าใจ ข้าจะหาทางของตัวเอง ห่างไกลจากวังและความคาดหวังต่างๆ ข้าต้องพิสูจน์ตัวเองว่าข้าน่ะสร้างชะตาที่มีความหมายให้ตัวเองได้
คริสติน่าไม่รู้เลยว่าจะเริ่มยังไง เมืองนี้มันต่างจากอาณาจักรของเธอ เธอรู้ถนนหนทางที่บ้านของตัวเอง แต่ที่นี่เธอไม่รู้อะไรเลย เอ้ย ระวังหน่อยสิสาวน้อย
โอ้ตาย เทรนชุดเจ้าหญิงกลับมาแล้วเหรอ อู้ตายตาย ขอโทษนะ อย่าเหยียบชุดข้าได้ไหม
เจ้าจะใส่มันในรถไฟใต้ดินได้ไหมล่ะ แต่ความหวังมันสูญหายในเมืองใหญ่ แต่ไม่นานคริสติน่าก็ได้รับความช่วยเหลือ
โอ้สาวน้อยหลงทางหรือเปล่า เจ้าดูไม่เหมือนคนเมืองน่าเศร้าพวกนี้เลยนะ <laughs> โอ้คุณคะ ข้าจะรู้สึกเป็นเกียรติมาก ถ้าหากว่าท่านน่ะบอกข้าได้ว่าข้าจะหางานได้ที่ไหน เหมือนกับว่าเจ้าจะสบายอยู่แล้วล่ะนะ
คริสติน่าเล่าสถานการณ์ให้หญิงแก่ฟัง แต่เธอไม่รู้จักหญิงแก่ คริสติน่าเลยไม่เล่าว่าตัวเองเป็นเจ้าหญิง
มาเพื่อสร้างชื่อให้ตัวเองสินะ เข้าใจแล้ว
หญิงแก่นั้นยื่นนามบัตรให้คริสติน่า แล้วบอกให้คริสติน่าโทรไป พวกเขามีงานหญิงแก่บอก คริสติน่าคำนับแล้วเดินจากไป มีอะไรเกี่ยวกับหญิงแก่คนนี้ที่ไม่เหมือนใคร
นี่คือจุดเริ่มต้นสินะ นี่มันไม่ใช่การแข่งขันแต่งกายงามนะคะ มีอะไรให้ช่วยไหม ข้ามาหาคุณเมโทรโพลน่ะ คือข้าโทรมาเบอร์นี้แล้ว หมายถึงว่านัดมาเหรอ โอเค ไปเลย อะไรนะ ฉันน่ะไม่ว่าง ต่อให้นัดมาฉันก็ให้คุณเมโทรโพลเจอเธอในชุดนี้ไม่ได้หรอกนะ โอเค ไปเปลี่ยนชุดของเธอซะไป
และนั่นคือบทเรียนแรกที่คริสติน่าได้เรียนรู้จากคนแปลกหน้า ว่าเราต้องสมบทบาท และเจ้าหญิงคริสติน่าก็ไปเปลี่ยนผ้า
ตรงนี้เธอช่วยเปลี่ยนให้หน่อยได้ไหม
นั่นแหละตรงนั้นแหละ ฝั่งนั้นว่าอย่างไงเร่งมือหน่อยสิลูกค้าเร่งแล้วนะเร็วหน่อย
อ่ะฮะใช่เอานี้เลย ขอบคุณมากเลยนะ จ้า
มันไม่ง่ายเลย คริสติน่าไม่รู้จะเจอกับอะไร และอะไรมันยากขึ้นเรื่อยๆ <laughs> โอ้คริสติน่าเธอเพิ่งส่งข้อความให้หัวหน้าโดยใช้คัมภีร์งั้นเหรอ <laughs> โอ้ดูสิฉันคือเจ้าหญิงจากอาณาจักรที่ส่งสารผ่านนกฮูกละ <laughs> โอ้นกฮูกเนี่ย <laughs> มากเลยนะ
โอ้
แต่คริสติน่ามุ่งมั่น เธอรู้ว่าเธอมาจากวังเพราะอะไร
แล้วนี่อะไรเหรอ เราเรียกมันว่า Excel นะ ฮ่า โอ้ ให้แม่บ้านมาล้างได้ไหม คริสติน่า เราทำความสะอาดให้ตัวเอง เธอน่ะ คิดว่าตัวเองคือใคร เจ้าหญิงเหรอ เออไม่ใช่ ไม่ใช่นะ
หลายวันผ่านไปเป็นสัปดาห์เป็นเดือนแต่คริสติน่าไม่ลาออก
<sighs> ที่วางสบายกว่าเยอะเลย ข้าอยากจะให้พ่อเข้าใจความฝันของเราจัง เขาจะได้ภูมิใจมากแน่ๆ ส่งข้อความหาเขาดีไหม <laughs> ฉันเป็นสาวชาวเมืองแล้วนี่ เรียกนกฮูกมาดีกว่า โอ้ว่าไงแม่หนู เธอคือคนที่หางานวันก่อนนี้หรือเปล่า โอ้ คุณคะ ดีใจจังที่ได้เจอ ฉันไม่ได้ขอบคุณจริงๆสักทีน่ะ ฉันได้งานค่ะ ฉันทำได้ดีด้วยนะ เธอดูไม่สบายใจนะ มีอะไรหรือเปล่า อาณาจักรของข้าน่ะ เรากำลังลำบาก
คริสติน่ามั่นใจมากรู้สึกว่าได้เวลาแล้วล่ะ ที่จะปรึกษาคนที่รู้จริง ที่ช่วยเธอได้ตั้งแต่แรก
อาณาจักรของข้าน่ะโดนสาป คือตอนนี้มีพืชผลชนิดเดียวที่โตได้ และมันทำให้เราเนี่ยลำบากมากๆ ข้าไม่รู้ว่าทำไม ก็ถ้าหากว่าฉันเป็นเธอแล้วก็ ฉันจะไม่สนใจว่าเพราะอะไรและทำไม แต่ว่าจะหาคำตอบแล้วล่ะ หมายความว่ายังไงคะ เธอน่ะทำงานในโลกธุรกิจแล้ว ใช้ประสบการณ์นั่นสิ ถ้าในอาณาจักรเจ้าน่ะปลูกพืชได้ชนิดเดียวก็คิดว่าจะทำอะไรได้บ้างฮะ เจ้าเอามันเนี่ยมาทำการตลาดแล้วก็ทำเงินได้ง่ายๆเลยนะ
คำแนะนำของหญิงแก่กินใจมาก คริสติน่ารีบเก็บของกลับบ้าน คริสติน่ากลับอาณาจักร และไม่ลืมความรู้ที่ได้มาจากเมือง แต่เธอวางแผนจะใช้ทำให้อาณาจักรดีขึ้น หลังจากที่เจอกับพ่อแล้วแสดงความคิดถึงกัน เธอก็รีบลงมือทันที เธอเก็บเกี่ยวพืชผลปริศนา
อ๋อมันแปลกมากเลย เราไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้ด้วยเหรอ
ไม่เลย มันเสียเปล่ามาก
ไม่ ธรรมชาติมีความหมายเสมอ
เธอส่งพืชผลไปวิจัยในเมือง ที่ที่มีความก้าวหน้ารออยู่
เจ้านี่มันทำให้หน้าใส ฆ่าสิวด้วยนะ เราทำผลิตภัณฑ์บำรุงผิวได้ด้วย
แต่ว่ามันจะยังไงกันเราเป็นราชวงศ์ไม่ใช่พ่อค้า
นี่แหละที่ข้าน่ะพยายามจะบอกท่านท่านพ่อ ข้าไม่อยากจะให้ตำแหน่งของข้ามาจำกัดข้า เราต้องมีอิสรภาพในการลองอะไรใหม่ๆ แล้วก็นิยามตัวเองใหม่ด้วย
ข้าไม่เข้าใจ
ไม่เป็นไรท่านพ่อ เชื่อใจข้าเถอะ
แผนมันฟังดูน่าประสบความสำเร็จมาก ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวของคริสติน่าทำให้ทุกคนที่ได้ลองชอบมาก มันขายดีทันทีที่ออกตลาด ไม่ใช่แค่มันทำให้ประชาชนชอบเท่านั้น แต่บริษัทมากมายจากแดนห่างไกลเริ่มเสนอลงทุนซื้อพืชหายาก สิ่งที่เคยเป็นคำสาปกลายเป็นพรในตอนนี้ อาณาจักรแอมเบอร์ฟอลเป็นอาณาจักรที่ส่งออกพืชหายากนี้ และดังนั้น อาณาจักรแอมเบอร์ฟอลกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง เสน่ห์ที่หายไป กลับมาท่ามกลางทุกอย่าง ราชาเจอสมบัติที่แท้จริง ลูกสาวของเขา เจ้าสอนข้าว่าความเป็นราชวงศ์ที่แท้จริงคืออะไร มุมมองของข้ามันแคบมาก แต่ไม่มีอะไรหยุดลูกสาวที่ฉลาดกล้าหาญของข้าได้
จริงๆนะท่านพ่อ ข้าไม่เคยตัวคนเดียวเลย มีหญิงแก่คนหนึ่งที่นำทางข้ามาตลอด ก็เธอขอนางฟ้านำทางนี่นา แต่ว่ามันก็เป็นความลับนะ บอกเลยว่าทำงานหนักแล้วเจ้าจะได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ <laughs>